สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ไปอยู่กับ Far Cry ห้า นะฮะ คือจะบอกว่าแดดแรงมาก น่าจะอากาศร้อนเลยแหละ ดูแล้ว ใครมายืน โอ้โห มา มาตอนไหนแล้วเนี่ย อยู่ดีๆ พี่แกก็วิ่งมานะครับ
Peggies don't have real loyalty.
อะไรจ๊ะ
They just follow disease.
มีพูดด้วย
Take them down.
อะไรกันมาทำอะไร <laughs> มีพูดด้วยนะ เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย อ๋อยังยัง ตกใจหมด เมื่อไหร่เราจะได้สู้กับจอนสักที รอให้แถบสีเหลืองมันมันสุดก่อนนะครับ เราจึงจะได้สู้กับจอน เพราะฉะนั้นเราไปทำ เรียกว่าอะไรวะ side quest ให้ให้มันภารกิจมันเติบโตหน่อย ไกลมากนะครับ คือจะบอกว่ามันไม่มีรถเลยนะแถวเนี้ย ต้องวิ่งขึ้นไป <sighs> คือเกมนี้นี่มันปัญหาเลยคือต้นไม้ใบหญ้าเนี่ยสูงมาก แทบจะทิ่มหน้าเลยนะครับ วิ่งวิ่งไปนี่คือแบบตาลายมาก เพราะว่าแยกไม่ออกว่าระหว่างศัตรูแล้วก็ เฮ้ย เสียงอะไร อ้าวไม่ใช่ครับ ตกใจ โอ้โห ดูดูดูวิ่งดูวิ่ง ดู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  โอ้โห เร็วมาก
This rifle's been with me through thick and thin.
<laughs> โอ้ย เดี๋ยวผมต้องหารถก่อนแล้วกัน เฮ้ย ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงดีชีวิต <laughs> เดี๋ยว ไปไหนแล้ว เชียเร็วมาก ดูดูวิ่งดูวิ่ง เออวิ่งโหดอ่ะ โอ้โห มันยอดจริงฮะ ไปด้วยกันมาด้วยกัน ถนนหนทางอยู่ไหนวะเนี่ย นี่คือจะบอกว่ามาติดอยู่บนเกาะ ไม่ใช่เกาะ ไม่ได้เกาะ อยู่บนภูเขานะครับ
Peggies ain't done fighting.
โอ้ยบนภูเขา อยู่กับยายยายคนนี้สองคนนี้รู้สึกหลอนนะฮะ มันต้องมีเรือบ้าง ต้องมีเรือบ้างอะไรบ้าง แต่นี่ดูท่าจะไม่ไม่มีเลย ดูท่าจะไม่มีเรือเลย เฮ้ย อะไรวะน่ะ ดูดิ โอ้โห สองตัว
Get a better view.
ว่ายน้ำไปเลย เดี๋ยวก่อน ข้ามไป เร็ว เก็บ เอาแล้ว วี ไอ พี ของลัทธินะครับ มันคือใคร น้ำใส่กิ๊ก ไหนวะ ให้มันเก็บให้หน่อยได้ไหม
Changing position.
โอเค เก็บไป เอาอะไร
We are protection of battle against all evil. Help us to Calm boy violence.
เฮ้ยไอ้เชี่ย โอ้ยไหนวะมาจากไหนเรียบร้อยได้เรือได้เรือไปไหนแล้ววะ ตายยัง ตายแล้วครับ ทำไมมีเสียงปืนด้วย เก็บของก่อน ตรงนี้มีเรือด้วยนะ มาลุดของเฉยๆ ไปข้างนอกกัน เฮ้ยตกใจ เสียงอะไรวะ ตรงนี้น่าจะเป็นทางออกเฮ้ยอะไร อ๋อมีรถอยู่ตรงนี้ด้วย เอ้า อุ้ยมัน มาจากไหนวะ อะไรเนี่ยมายืนทำไมตรงนี้ วะ
You saved my bacon. Thanks. Getting a better angle.
แม่มองหน้าเดี๋ยวโดน เดี๋ยวจะโดนมองหน้า ปืนสั้นก็พอมั้ง
That thing looks real aggressive.
ไม่อยากฆ่าฆ่าให้หน่อย เอาตีตี ตีเอา โอ้ยเชี่ย เชี่ย ตายฆ่าหมา ไอหมาพวกนี้ตายยาก โอ้ยไม่อยากทำเลยอะไม่อยากฆ่าหมานั่นมันน้องไซหรือเปล่า เฮ้ยอะไรวะ ใครวะเนี่ย โอ้ยมันจะขับตามมาทำไมล่ะ
Well, still breathing.
ขอรถได้ไหม เออ ต้องรู้จักมีน้ำใจให้กันดิ ปิดปิดเพลงก่อนดิ เอาขึ้นรถมา อยู่ไหนวะ โอ้โหนั่งข้างหลัง <laughs> โอ้ย ไปทางไหนวะ แล้วเส้นทางอยู่ไหนวะ ไปมาแล้ว ออกเดินทางสู่โลกอันไกลโพ้นได้ ระหว่างทางเราจะเจออะไรมากมายแล้วสำหรับเกม Far Cry เจอทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น ศัตรูเอ่ยอะไรเอ่ยในเอาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว จอดจอด เปิดเลย ซัด อยู่ไหนอยู่ไหนไอ้นี่ซัดเลย โอ้ยทำไมไม่ตายเดี๋ยว เฮ้ยไม่ตายว่ะเว้ยเลยเม็ดคิดมา แม่งไม่ตาย ล่วง ชัวร์ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรเดี๋ยว ตกใจ ทำไมมันถึงไม่ตายวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้วตรงไหน เฮ้ยนี่รถแง่รถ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 ขึ้นรถเลยรถดีรถดี กระจกแล้วช่างมัน ไปเลยเพื่อนมา
Hope you drive better than you shoot.
ไปแล้วจ้า
That was a joke.
อยู่ไม่ได้ แล้วไอ้เชี่ยแม่งเฮ้ย
Working on my people skills.
เฮ้ยตรงนี้ก็น่าเข้าว่ะ แป๊บหนึ่งไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไป mission ก่อนดีกว่า มันคือ mission อะไรวะ ลองไปกันแล้วกัน คือไม่รู้มันคือ mission อะไรเว้ย ไม่เป็นไร ไป ขอเวลาขับรถสักพักหนึ่งนะครับ
That could have been worse.
โอ้ยโอ้ย อุ้ย อะไรวะน่ะ
Right behind you.
ว่าง เฮ้ย ไม่โดน ไม่ถึง อันนี้เลย เออ เออ เดี๋ยว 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 เฮ้ย เชี่ยมันตามเพื่อน ตามเพื่อน ตามเพื่อน เมื่อกี้ เมื่อกี้
Not like they need this anymore.
โอ้โหเสียดายรถว่ะ เฮ้ย เฮ้ย อะไร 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 ดีมาก เฮ้ย เฮ้ย นั่นเพื่อนป่ะ เพื่อนมันป่ะวะ อ่า จัดให้ นี่ไง มากันทำไม มากันทำไม ระเบิดซะ ระเบิดซะ หมดยัง หมดยัง เอาให้ไหม้ เรียบร้อย เอาให้ไหม้ ไปเราไปต่อ อ้าว แล้วรถกูล่ะ เฮ้ย เชี่ยแล้วรถกูล่ะ รถหาย ทำลายทิ้ง ระเบิด เรียบร้อยดีมาก เนียนกิฟ อะไรอะไร จะไปไหน เฮ้ย ไอ้นี่มันตามเรามาปะคนเนี้ย เจอตลอดเส้นทางเลย นู่นอีก ตรงนู้นก็เป็น อีก อีกที่หนึ่งที่เราต้องทำลายนะครับ คือจะบอกว่าเกมนี้นี่คือไปที่ไหนก็จะเจอทุกที่เลยนะครับ อืม สุดยอด ระบงระเบิดหมดแล้ว ไม่เหลือ โอ้ย อะไรวะน่ะ อุ้ย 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 กำลังเลย กำลังเลย ล่อมันก่อนเลย ล่อมันก่อนเลยเพื่อน ล่อมันก่อนเลยไหนวะ ไหนอยู่ไหน ตาย ตาย ยังอยู่ไหม ไม่อยู่แล้ว โอ้โห สุดยอดเลยอะ อย่างกับทหารกล้า อย่างกับ คอมมานโด
Gonna get a better view.
นี่ไปนี่ไป ขว้างไป ลบ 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 สวยงาม
You fuckers!
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ไหนวะ เมื่อกี้ เฮ้ย มีที่เก็บของเต็ม
Safety's off.
โอเค ไม่ต้อง ไป ไปบ้าน หลังนั้นกัน
Thanks for taking some time to help the resistance.
เราใกล้ถึงที่ของเราแล้ว ไกลมากกว่าจะมาถึง ใช้เวลาไป พักใหญ่เลยนะครับ อืม เดี๋ยว ไปที่บ้านหลังนี้ก่อน ไม่รู้มีอะไร
That wasn't too bad.
ขอส่องเข้าไปสำรวจก่อนดิ ไม่มีอะไร โอเค ไปได้ ไม่รู้ว่า มันจะมีอะไรไหมเข้ามา ทำไมมีเสียงปืนทำไมมีเสียงปืน นี่เครื่องอะไรเนี่ย ในนี้มีอะไร มีอะไร มีอะไร เข้ามาดู ติด ติดที่อะไร เอ้า ไม่ได้เหรอ มีอะไรวะ มีอะไรวะ อะไรวะน่ะ แป๊บนึง อุ้ยสองตัว โอ้ มันจับคนอยู่ เอ่อ เก็บไอ้นี่ก่อนเลย ไอ้ตัวนี้ อ่ะ จัดให้ไป อุ้ย อะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ อุ้ย เยี่ยม ไอ้นี้ด้วย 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 ไอ้นี้ด้วย
Though I walk through the valley of the shadow of death,
อย่าฆ่าคนอย่าฆ่าคน เยี่ยม
fear no evil.
ไปใกล้ๆ ไปใกล้ โอเค สุดยอด ไม่ตายวะ ตายยากมากเลย มานี่ดิ โอ้ สวยงาม ดีเลย ดีเลย มาช่วยผู้หญิงไว้ก่อน โอ้ย ทำไมตัวเลอะจังเลยอะ ดูหุ่นดิ <laughs> โดนมันจับแน่ โดนมันจับไว้ใช่ไหม โอ้ย นี่อะไรวะ แล้วต้องทำยังไงกับมันเนี่ยตรงเนี้ย
Our weapons won't help
เฮ้ย
what's coming next.
ลาเล่ อะไรวะ ชื่ออะไรนะ ลาเล่พักเกอร์เหรอ
We're here.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาอีกแล้ว
Ann sent you, right?
เอาละ
Good.
ต้องไปช่วยมันใช่ไหม
Help me.
โอเค ต้องช่วยมันนิดนึง
Uh, hooked up to this.
อะไรวะ อะไรวะ
I need you to...
เฮ้ย เดี๋ยว เฮียอย่า มาจากไหน มาจากไหน เม็ดคิดก่อนเลย เม็ดคิดก่อนเลย โอ้ย เว้น เว้น ไหนวะ ไหนวะ หมดยัง หมดยัง หมดแล้ว ไอ้นี่ตายวะ
Any port in a storm.
โอเค ในนี้มีอะไร เข้ามาดูดิ เครื่อง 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 โอเค เราต้องซ่อมเครื่องใช่ไหม
If you don't help me, all of mankind will die.
ต้องปิดเครื่อง ได้ ปิดเครื่อง นี่ก็อีกหนึ่งเครื่องนะครับ ตรงนี้อีกหนึ่งเครื่อง แป๊บนึง อาจจะเวียนหัวนิดนึงนะครับ เกมนี้ Far Cry นี่ โอเค รอดแล้วมั้ง รอดแล้วมั้ง เราแค่มาช่วยเขา รอดแล้วเหรอ อุ้ย ตู้เซฟ ล็อก อื้อหือ เปิดให้หน่อย ไม่ได้ มา หามาหา
Come, come.
มาหา
Let me have a look at you.
มาคุยหน่อย
Ann said there'd be help soon. Your timing is not a coincidence. Ne- ne- never mind this cult nonsense. I- it's a pointless distraction. You and I, we have more important things to do.
แม่งโดนไอ้พวก นั้นจัดการ
Two words, imminent threat. Uh, uh, two more words, global catastrophe. I, I, I can't say more. They're listening to everything we say. Listening for, for key words so they can, can zero in and, and, and blow us to smithereens. We can't let them. I've got a plan to stop them, and you can help. But we can't make any headway until we destroy their listening devices on the Purple Top Telecom Tower.
มอง ใกล้ๆเห็นหน้าใกล้ๆมันทำราย ละเอียดของ ตัวละครค่อนข้างละเอียด เลยนะหน้าตานี่
And, and if we don't do that, then we can't outsmart them, and, and we can't outmaneuver them, and, and
แบบเหมือนเหมือน จริงมาก โอ้โห แม่ง ใจเย็น
damn it, you get the idea. Oh, it's showtime!
ใจเย็นครับ ได้เวลาของเราแล้ว โอเค ไปไหน ไปที่นู่นเลย
I'm gonna let you in on a secret.
จัดให้ เดี๋ยวหารถก่อน คันนี้ได้ไหม โอ้ย อะไรวะ เครื่องบินเหรอ รู้ไม่ไปไหนเนี่ย ไปถูกปะ มาที่นี่นะจ๊ะ มาที่นี่นะจ๊ะ ไป เฮ้ย อะไร อะไร โอ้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 ยิงแล้ว ยิงแล้ว ยิงแล้วเหี้ย โอ้โห โอ้โห เก็บ เก็บมาหน่อย เก็บมาหน่อย เอา เล่นมัน
Very cleverly hidden.
เฮ้ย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  อะไรวะ ดีมาก ดีมาก ให้มันยิงให้หน่อย แต่ว่าเราต้องไปหารถไปอีกนะเนี่ย ไม่มีรถไปเลย เออ ยิงแล้ว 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 ยิงแม่งเลย ให้มันบินมาก่อน ให้บินมาก่อน
It has to.
เออ ยิงแล้ว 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 ล่อมัน โอ้โห ปืนแม่งถ้าเราทำอะไรหอไม่ได้เลย ตู มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว นู่นไง นู่นไง พวกมันปะวะ โอ้ย เดี๋ยว โอ้ย โดน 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 เวน เวน โอ้ย อยู่ไหนวะ ล่วงไหม ล่วงแล้ว ล่วงแล้ว ดีมาก ดีมาก บึ้ม บึ้ม ล่วงไหม ล่วงแล้วฮะ โอเค เฮ้ย ตกจนได้กว่าจะยิงตกชิบหาย รถก็ไม่มีด้วยนะตอนเนี้ย แม่ง ถามจริงแม่งใครเอารถไปหมดวะ ฮะ ถามจริงนี่เรียกรถได้ไหม มี มีวิธีอื่นไหม เดี๋ยวผมดูก่อนดิ มันควรจะเรียกรถได้ เฮ้ย เดี๋ยว สกง skill นี้ไม่ได้อัพเลยนะ มี มี point อยู่นะเนี่ย แต่ว่าไม่ได้อัพเลย เดี๋ยวก่อน ทำอะไรได้บ้างวะ เอ่อ ใช้ปืนหนักได้ อันนี้เป็น เป็นนักฆ่านะครับ หมอบหมอบ จับปลา นี่อะไรวะเนี่ย ซ่อมได้เหรอ สไน โอ้ย มีแต่ skill น่าใช้ทั้งนั้นเลยว่ะ กระสุน ก็ดีนะ อันนี้หมา โอเค โอ้ย เรามี point ตั้งเยอะ ทำไมเราไม่อัพตั้งแต่แรกวะ เอา อัพเลย ใช่ไหม เรามี point เยอะใช่ไหม เยอะดีครับ พื้นฐานอัพให้หมด โอเคเรามี point ตั้งเยอะต้องอัพสิครับ ธนูก็มาฮะ ธนูก็มา นี่นี่อะไรฮะ อัพให้หมด อัพทุกสายบอกเลย ไม่รู้มีประโยชน์อะไรเปล่า อัพแม่งหมดเลย ผมเรียกรถได้ไหมถามจริง นี่คืออะไร รูป นี่คือตัวเรา อ๋อเปลี่ยนอ๋อเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ <laughs> กลายเป็นหมาเฉย เออ สกง skill อะไรมา ทุกอย่างมาแต่รถไม่มาครับ โอ้โห เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว วิ่งเร็วมากเลย ไม่เหนื่อยเหรอ ถามจริง คือความรู้สึกตอนนี้หลอนมาก เฮ้ย อย่ามา อย่ามาเบียดทำไม
Haven't felt like this since Afghanistan.
เดี๋ยวผมต้องหารถก่อน แต่ผมว่าผมใกล้ถึงแล้วล่ะ จังหวะเนี้ย เฮ้ย ข้างหน้ามีที่จอดรถเปล่าวะ อ่า มีคลังรถอยู่ ข้างหน้าครับ เข้ามาในเมืองละ กู สุดท้ายก็ต้องเข้ามาในเมือง แป๊บหนึ่ง อยากได้ปืนดีๆ ไม่รู้ได้ยัง เดี๋ยวขอไปดูปืนหน่อย
They had a little parade for me here after I won the bronze.
อ่า อ่ารถดีๆมีอะ
I hated it.
มี รถ มาดูปืนหน่อยดิ
I ain't much for celebrations.
ช็อปหน่อย กระสงกระสุนเต็มไหม เอาให้เต็ม เอาให้เต็มบอกเลย ปืน ปืนกง ปืนกลนี่ได้ ได้ ได้บ้างยัง <laughs> ไม่ได้เลย ตังไม่พอซื้อปืนว่ะ โอ้โห ไอ้เหี้ย คือตังไม่พอซื้อปืนอ่ะ อ้าว ให้เศร้าใจ ปืนแพงมากบอกเลย เลเวลห้า อ๋อ โอเค นี่เลเวลสาม ปืนกลเบา ปืนกลเบาก็ยังซื้อไม่ได้ โอ้โห มึงใจร้ายมาก นี่ก็ซื้อไม่ได้ นี่ก็สองพันห้า ซึ่ง ซึ่งตังค์ไม่มี ไม่มีเลย เฮ้ย นี่อะไรวะ อ๋อ เราขายได้เหรอ อ๋อ ขายได้ฮะ อ๋อ โอเค ไม่รู้จะขาย เอามาขายแบบนี้ เราคลิกออเลยได้ไหม ขายเร็วๆได้ไหม โอ้ ได้ตังค์ฮะ ได้ตังค์ด้วย ได้เก็บของได้มา ได้รูทมา ขายไปแล้ว แล้วเนี่ย นี่คืออะไรวะ นี่คืออะไรวะ ซื้อแพ็กเกจ แพ็กเกจคง คงต้องเสียตังค์เองแล้วมั้งเนี่ย ไม่มั่นใจ ถ้าอย่างนั้น อันนี้เต็มยัง น่าจะเต็มละ น่าจะเต็มแล้วนี้ เดี๋ยวก่อนทางนั้นซื้อปืนได้แล้วดิ ใช่ไหม ปืนดีๆต้องมาหาเราฮะ เนี่ยลูกซองซื้อได้ละเฮียได้ลูกซองด้วย โอ้นี่ก็ได้ฮะ ก็ได้ โอ้โห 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 สุดยอด ปืนในตำนาน ปืนในตำนานทั้งหมดทั้งหมดเลยฮะ sniper แต่ sniper ยังไม่ได้ฮะ ไม่เป็นไร ปืนสั้น ปืนสั้นได้สองอัน ลูกซอง ผมว่าอันนี้น่าจะโอเคกว่าวะ เดี๋ยวดูหน่อย อันนี้ damage แรง อันนี้ damage แรง จัดเลยไหม กระสุนน่าจะช้าครับกระบอกนี้ กระสุน อันนี้น่า น่าจะเยอะ เยอะกว่านะ นี่เป็นไรเฟิล ไรเฟิลทั้งคู่นะครับ คลาสสิก เอาไงดีวะ กู ชีวิต แต่ดูแล้ว อันนี้ damage โหดกว่าเยอะเลย ซื้อ เอา ซื้อสิครับ เออ ลายเอาไหม เฮ้ย scope ก็มีว่ะ silencer ก็มี <laughs> scope มี โอเค ดีมาก ราคาเท่ากันไหม โอ้โห ราคาเป็นพันเลย เอายังไงดีแต่ scope เราลองใช้ไม่ได้เหรอ สีแดง อันนี้ไม่ใช่ นี่ อันนี้เป็น red dot scope นี่ก็ scope scope ไกลมาก ซึ่งแพงมากด้วย ใส่ scope แล้วจะจะสุดยอดใช่ไหม มันจะแม่นขึ้นไง สองอันนี้นี่ อันนี้แหละ แพงสุด น่าจะ scope ได้ไกลด้วย น่าจะมีประโยชน์ แล้วก็มาที่ลายกันก่อนเลย ขอดูลายหน่อย ลายนี้ก็แล้วกันวะ มันลายมันไม่สวยว่ะ เออ เอาสีนี้ สีนี้ ห้าร้อยเหรอ ไม่เอาวะ ตังค์ไม่มีละ นี่นี่ทุ่มสุดๆแล้วนะ เออ ให้มันได้อย่างงี้ ปืนสั้นก็ยังเป็นหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเหมือนเดิม ก็เอา ก็ได้อยู่ ได้อยู่ป่ะ ได้อยู่ว่ะ โอ้โห สุดตีน บอกเลย ไปไหนต่อ ข้างหน้าทางโน้น ต้องเอารถมาละแป๊บนึง ไม่ไหวว่ะ รถพี่มา เฮียรถกูอยู่ไหนวะ ตอนนี้เรามีคันไหนบ้าง มีอยู่คันเดียวเหอะ อูรถแพงมากบอกเลย มา มามาดีมากมาเลย คือตอนนี้ได้อยู่คันเดียวแหละ จริงๆไปขึ้นมา
Nice to take a breather.
โอเค เฮ้ย สุดยอดเลย คือ part เนี้ยมาเฉลยหลายอย่างมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ up skill การ up สาย แล้วก็
Hunting animals is too easy.
การซื้อปืน ก็เพิ่งจะเคยซื้อนี่แหละ ยังอยู่ไหม ส่องดี
Switching position. Can't do anything.
สามตัว ล่อนี่ก่อนเลยตัวแรก
Roger that.
เฮ้ย ไม่ได้ ไอ้นี่ ไอ้นี่ เอาไอ้นี่ก่อน เฮ้ย เสียงรถ เสียงรถมา เฮ้ย อย่าเพิ่งยิง เฮ้ย เดี๋ยวก่อน อีเวนต์ เออเวงเลยแม่งรู้เลย เก็บไปนั่น เก็บไปนั่น ดีมาก เออ ล่วง ตายไหม น่าจะไม่รอด
Finders keepers, huh?
เก็บของก่อน ของมันเยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รถใคร เนี่ย ไอ อี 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 เนี่ย อี เอาละ รอมัน รอมัน เออ เดี๋ยวมันต้องออกมา โอเค ดีมาก เมื่อกี้แม่งพลาดได้ไงวะ ตกลงมาตายเฉยเลย คือก็ไม่รู้มันจะตกลงมาตายขนาดนั้นนะ เอ้า อะไร เนี่ย
That could have been worse.
ไปไม่ได้ละ เอ้า เข้าไม่ได้วะ อ่ะ นี่แล้วกัน ไป ปีน ต้องขึ้นบนไป บันไดเนี่ยมันต้องขึ้นได้ เออ ว่าแล้วเชียว เมื่อกี้พลาดได้ไงวะ อุ้ย ระเบิดมา ขึ้นบนก่อน สูงมาก สูงมากบอกเลย ห้าจุดเหรอ ทำลายเสาห้าจุดนะครับ โอเคไป ไกลมากเลยนะเนี่ย ผมว่ามันต้องห่างกันแน่เลย ข้างล่างน่าจะยิงกันเละละ ข้างล่าง อ๋อไอ้นั่นไง คันนั้นไง มันจับคนไปอยู่ อีรถตู้จับคนนะครับ ไหนวะ โอ้ยยังไม่จบแค่นี้เหรอ อ๋อ นี่ไง นี่ไง ทำไงวะ ยิงเหรอ อ๋อ ยิงทิ้ง เยี่ยม ยังไงต่อวะ โอเค ขึ้นบน ไป ปีน โอ้ยอยู่สูงมากเลยอะ ข้างล่างยิงกันเละแล้วตอนเนี้ย ไหนวะ ไอ้นี่ไง ข้างบนอีกหลายจุด เอ่อ เดี๋ยวก่อนนะ เดินดีๆนะ ล่วงนะ
Perfectly from up here.
เฮ้ยมีฮอว่ะ
Uh, just, just bear with me. I only learned how to fly about twenty minutes ago.
ฮออะไรวะ
Ann gave me a crash course.
อ๋อต้องต้องขึ้นฮอใช่ไหมอ๋อได้ ได้เลยได้เลยขึ้นฮอ ยังไงต่อ
I, I'll circle around so you can shoot at him.
อ๋อต้องยิงอ๋ออ๋อโอเค
Oh, you're doing great. I like you, Deputy.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
I mean, I must have said, oh, six or seven.
reload โอเคสวย ข้างหลัง
Oh, nice work. Phase one complete.
เฮ้ยยังไม่หมดแค่นี้
Uh, back to the lab for, for, for phase two.
ไปไหนอะ อ๋อเรียบร้อยเหรอ
Turning back now. If you, me, and Ann don't work together, you can forget Fall's End.
โอเคเรามากับ มันเว้ย
Heck,
ไอ้นี่มันมารับ เรา
you can forget the entire planet.
มันให้เรามา ทำลาย
How's that for raising the stakes?
เสาส่งสัญญาณให้
There's a scientific term for what we're up against.
เรามากับ ลาลี่ครับลาลี่
Aliens. And not the fun kind that will slip a probe in your back door.
ข้างล่าง
Oh, no. The ones we're up against are, are, are selfish lovers and, and real dickheads.
ทำไมฮอมันมี ควันข้างหลังวะ ไม่ใช่ว่าจะระเบิด อะไรอย่างงี้นะ <laughs> ไม่ใช่ เฮ้ยนี่โหนี่น่าน่ามากน่าน่าบุกมากตรงนี้ส่องดิ
This little squabble's very distracting.
ไม่มี เลย
Uh, window's closing.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงเลยเหรอ
Getting a better angle.
เฮ้ยทำไมโอ้โหยให้กูลงใช่ไหมเอาไม่ให้กูลงล่ะโอ้ยเดี๋ยวยังไงเฮ้ยอะไรเนี่ยให้กูลงปะเนี่ยหรือให้กูไปไหนโอ้ยมันยังไงวะต้องลงใช่ปะเฮ้ยมันสูงเกินไปไม่ได้เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ my god โอ้เจ็บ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 อุ้ยเชี่ยละเฮียละเฮียละเฮียละอย่างงี้เฮียละโอ้ยช่วยด้วยอย่างงี้ช่วยด้วยโอ้ยตายอย่างงี้ตายตายครับอย่างงี้ตายครับเร็วเลยเร็วเลยโอเคดีมากตามมาเร็วมากเลยเยี่ยมหนึ่งนัดล่วงโอเคดีมากเออไม่โดนโดนไอ้เหี้ยไม่โดนวะ reload ดิ reload ดิเอาลุกแล้วลุกแล้วเพื่อนมันลุกแล้วเอ้ยไม่โดนวะโอ้ไม่โดนวะเดี๋ยวก่อนโอ้ยเหี้ยเมื่อกี้เกือบตายเลยเออ
Another dead Peggy.
ไหนวะไหนวะ
No mercy.
มีฮอบินอยู่ข้างบน
Threat eliminated.
หมดยังหมดยังหมดยังโอเคเราต้องไปกับมันอีกรอบนึงไหนวะมาแล้ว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 โอเคขึ้นไปอ้าวอะไรของมันวะ <laughs> ลงเฉย
Need your help. But it, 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 it would be appreciated.
ได้เงินมาเจ็ดร้อยโอ้โหแม่งลงมาเฉยเลยอะไรกันนะ part นี้
You aren't gonna help me.
เออ
No point to any of this!
สุดยอดครับ รูทของก่อน อีกตัวหนึ่งอะ อยู่นี่
Can't stay here.
อ่ะ รูทของ
Liberating some assets, huh?
ไหนวะ ทำไมมีเสียงปืนแถวๆนี้ด้วยแป๊บนึง ตรงไหน ตรงไหน หนึ่งนัด ซ้ำ ไม่ตาย โอเค ตาย รีโหลด มันวิ่งมาแถวนี้เหรอ เฮ้ย นี่ไง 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 ไหนวะ ไหนวะ อุ้ย เอาสิ หนึ่งตัว ไหน ไหน อยู่ไหน มองไม่เห็นว่ะ มาแล้ว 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 นี่ไง นี่ไง เออ หมดยาง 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 น่าจะหมดแล้ว ล่วง ไอ้นี่หนึ่งตัว ทำไมมี เหมือนมีเยอะจังเลย เหมือนมีเยอะจังเลยวะ ไม่มีแล้วมั้ง พาร์ทนี้ก็ใกล้เข้าไปเต็มทีแล้วนะครับผม ใกล้แล้ว ไป เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ